อันนี้คือสภาตามดูตลอดเลยใช่ไหมครับ
และตอนนี้คาเมลอนคาเมลอนออกจากจุดแล้วนะครับกำลังหาไล่ใช่ไหมครับโอ้โหโอเคครับ
เขาตั้งใจพูดให้เราได้ยินปะวะ
อีกคู่หนึ่งเขาใส่กันยับเลย
นั่นน่ะสิ
นอนอยู่ในโรงพยาบาล
พี่ถูกถูกเมื่อกี้คือแบบ
หากัน
ไอ้มีมีรถมีรถใครหายปะวะไอ้รถสีไอ้อิตาลีสีฟ้าหายไปไหนวะ
เออ
พี่เฉิน
เห็นเมื่อกี้แหกโค้งอ่ะ พังเลยเหรอ
โทรหามันดิ
นี่ไงนี่ไง
ไม่อยากให้แยกอ่ะ
ใช่อยากให้อยู่ด้วยกัน
แต่ถ้าไปซ่อมก็ไปซ่อมมัน
ใช่ก็เรียกช่างมาตรงนี้ไง
เรียกช่างมาแล้ว
แล้วพี่เฉินนะ
เราแต่หายไปหายแล้วนะครับเลย
ไหนพี่บิลลี่มา
มาโรงพยาบาลแคสคู่เลยแคสทั้งคู่เลยอยู่หัวโค้งนี้
โอเค
แคสอ่ะ
พี่เฉินกับใครไม่รู้
เรื่อง
มั้ง
เรื่องเรื่องคู่กันนะเขาเขาอยู่
หลบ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 
เออโอเคเออไปดูหน่อย
ไอเกียร์
สนับใครเล่นบ้างวะ
ด็อกแท็กของเราเจอในตัวเขาเอาคืนมาได้
อ๋อแล้วแล้วเราสามารถหยิบของเขามาด้วยไหม
อะไรนะมืดเหรอ
ได้แต่ห้ามห้ามเอ่อห้ามหยิบ
เนี่ยขึ้นรถ
พี่เฉิน
เนี่ย
ไปดูแบบจอ เออ
ไปขึ้นรถขวา
อยู่ตรงปั๊มครับอยู่ปั๊ม
เหลือเรื่องเหลือเรื่องรอยเรื่องก่อนพี่
โอเคครับ
รอยเรื่องก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเจอเจอข้างหลังใช่ปะ ถอยถอยถอย
ถอยมาก่อนไม่เรียบร้อย ตามมาหน่อยครับ
พี่หลงพี่หลงอยู่ในรถเลยก็ได้
กลับมาก่อนกลับมาก่อนเรียกพวกเรากลับมาก่อน
ไม่ทันแล้วเพื่อน
ไม่ไม่มันอยู่ตรงปั๊มมันอยู่ตรงปั๊มเขามาแล้ว
รถเราอยู่นี่เราติดคูลดาวใช่ไหมคะ
เดี๋ยวค่อยซ่อมครับ
ไม่เป็นไร
ออกเลย
ครับสองสองวันเอง
ขึ้นไม่ได้
ให้เราไปหาที่ไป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 
แล้วตำรวจรออะไรอยู่วะ
ตำรวจตามเหรอ
เออตำรวจจะตามที่อะไรวะเนี่ย
ทำไหนวะเนี่ยไหนบ้างวะ
คันน้ำเงินไม่ใช่คันมัน
ที่หมอชิด
เอาน้ำต่อน้ำเงินก่อนเอาน้ำต่อน้ำเงินก่อน
อันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน
สองเงิน
น้ำเงิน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 
ดับแล้ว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 ไม่ต้องรีบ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 ลงลงลง
ลงเขาต้องลงเขาต้องลง
ลงด้วยครับ ลงด้วยครับฮัลโหล
คนด้วยครับลงคนด้วย
ฮัลโหลลงด้วยครับ
ไปไปหนึ่งไปหนึ่ง
มือลงไปช่วยเขา
เล่นไปเล่นไปเทียคน ไอ้จอยหลบอย่าอย่าวางปืนอย่าวางกระสุนปืนหลบ
รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งเห็นไหมเห็นไหมรุ่นหนึ่ง
ปิ้งขึ้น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 
โดนโดนโดน แทงแทงโดน เล่น
เอา
ตีตี
เข้าหลังเข้าหลังเข้าแป๊บนึง
เฮ้ย
อย่าบังอย่าบัง
หลังหลังเข้าเฮ้ย
อย่าบัง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ล้มล้ม ล้มล้น ล้นจกมาจกแล้วออกมา
ตำรวจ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 
เอาออกมาเอาออกมาเอาออกมา ลนลน
อาจารย์ขึ้นมาอาจารย์ขึ้นมา
ครับผมจะขึ้นรถครับผมจะขึ้น
ได้ปะได้ปะ
ไปไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตำรวจ
อันเนี้ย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 
เพื่อนสลบไหมมีเพื่อนสลบไหม
จะสลบคนหนึ่งปะจกจกเพื่อน
มีคนลงไปแล้วมีคนลงไปแล้วมีคนลงไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยตำรวจรอกูบอกให้
ไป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 
ไปเลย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 
ไปไป
คัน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 น่าจะพวกมันปะวะ
กูก็ว่ากันแล้ว พวกเราเหรอโอ้โหน่าแบ๊ก
แล้วไม่เอาเอารถเข้ามาเหรอ
เพื่อนก่อนนะเพื่อนก่อนได้ป่ะ
รอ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 
ไอ้มืดหาย ไอ้มืดหาย
นอนอยู่แถวนั้นปะ
แล้วทำไมแบ๊กเอาคันนี้มาวะ
มาแล้วไปส่งไปโรงพยาบาลแล้วส่งไปโรงพยาบาลแล้ว
พี่มืดไปกับพี่เป๊มพี่มืด
โอเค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 
แม่ตำรวจยังเยอะเลยเมื่อกี้มึงเห็นป่ะ
โอ้ยเฮีย
เยอะแบบเยอะเลยอ่ะ
แล้ว
ถ้าเราตีเขาตอนนี้เขาก็ไม่มี dog tag ให้เรา
พี่จะเป็นคนสั่ง
เออเราประมาณรอประมาณสิบนาที
ไม่ตอนนี้ได้เท่าไหร่บ้างอะ
ไม่ลง
ไม่ใช่
โอเค
ได้เราแท็กเก็บเลย
คมไหมเราคมไหมนะเพื่อนก่อนนะเพื่อนก่อนนะเพื่อน
เฮ้ยใครได้เราแท็ก
ผมได้ผมเก็บแล้วพี่ในรถ
เก็บเก็บเก็บได้เก็บ
ตำรวจลองตำรวจหน่อยลองตำรวจหน่อยใจเย็นลองตำรวจหน่อย
ไอ้มืดได้ยัง
เอา necessary ออกด้วย เอา necessary ออก
ก็เอาเลยมาเรียกสิบหก เก็บยังเก็บด้วยเก็บด้วยเก็บด้วย
เก็บแล้ว
ไม่แต่ผมอยากรู้ว่า
เราไม่เสียใช่ปะเราไม่เสียใช่ปะ
ไม่เสียไม่เสีย
ไม่
ไม่เมื่อกี้ได้กี่อันละผมอยากรู้
อ๋อเมื่อกี้มันกำลังจะจกไอ้ตีฟเห็นอยู่แต่บังแทงแล้ว
ไม่แต่ซึ่งมันจกมันจกอ๋อมันจกแต่เออแต่บางแทงมันจกแต่บางแทง
บังแทงบังแทงแล้ว
ไปถามก่อน
ไม่ถ้าจบ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่าตอนนี้เราครบไหมตอนนี้เราครบไหม
บางตีหาย
ใครเก็บ
อยู่ในโรงพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาล
ของฝั่ง ผมไปนอนก่อนนะ ใครเก็บของฝั่งนู้
เฮ้ยไปนอนไปนอนไปนอน
ไม่เอา
ไปนอน
ปีเตอร์ถามปีเตอร์ได้เท่าไหร่มาใช่ไหม
ผมได้มาหนึ่งผมได้มาหนึ่ง
เก็บรถปีเตอร์
พี่ต้อง
เลยเหรอ
พี่ต้องอันนี้ใหม่พี่ต้องมาเด็ดรถใหม่เพราะว่า
ใช่ใช่รถเราหายไปคันนึงด้วย
ใช่ครับ ผมเลยเอารถมันมานี่ไง
เออดีไม่เป็นไรตามนั้นเดี๋ยวค่อยกลับไปเอาน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้ว
ไอ้ใครเลือกใครเลือกไม่เจมานอนโรงพยาบาลผมไม่โดน
ไปนอนโรงพยาบาลไปนอนโรงพยาบาลใคร
ไปนอนไปนอน
มันนิดเดียวอะเฮีย
พี่ไม่นอนพี่ไม่นอนพี่ยืนคุมรถให้ไปเลยพี่พี่
ไม่พี่เต็มเหรอ
พี่เลื่อนไปรถเออพี่เลื่อนพี่เลื่อนไปรถพี่ไม่
ไม่เริ่มผมเริ่มไม่
ไอ้ไอ้พวกปืนน่ะไม่ลดหรอก
ไม่ผู้มีประโยชน์พี่
ไม่ฉันด้วย
ไอ้เพื่อนเพื่อนสวยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเมื่อกี้สวยเพื่อนสวย
เก็บเก็บเคลียร์เคลียร์เก็บเก็บไปเรียบร้อย
เมื่อเมื่อพยายามโฟกัสพี่ว่าพี่ยิงตัวไหนพี่จะตะโกนบอก
ได้เลยครับได้เลยครับ
ฮัลโหลได้ฮัลโหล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 ฟัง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 ก่อนเออหมอบอกว่าทุกครั้งที่เราเข้าโรงพยาบาลเราเข้าไปเราอยู่ห้องขวานะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
อันนั้นคือห้องเรานะห้องขวานะอย่างเดียวเลย
คนเอ่อเอ้ยไอ้คนเล่นปืนอยู่ไหนไว้หลง
เขาโดนทะเลาะวิวาท
หลงน่าจะนอนพี่หลงน่าจะนอนเตียงหลงน่าจะนอน
โอเคโอเค
พี่หลงลงเหรอ
ไม่เราวิวาทก็ได้ตลบแหละโดนตลบโดนอุ้มไปแหละ
แต่พวกพวกนี้คือโดนสลบไม่มันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้ามาเตะกูคนนี้มั้งแล้วก็โดนล็อกตัวเลยล็อกเลยเออ
ถ้ากูยิงมันเพื่อน
อันนี้เด็กพี่มงมะเนี่ยที่โดนทะเลาะวิวาท
คนเดียวปะปล่อยไปก่อนแล้วกันปล่อยไปก่อน
ไม่ผมอยากจะผมว่าเราต้องนัดกันหน่อยครับ ผมอยากรู้ว่าเรา reset อะผมอยากรู้ว่าเราเคยโดนบ้างไม่โดนบ้างเว้ย
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยคนเขาไม่ครบเขามีคนเขาโดนจับ
ว่าไงบางเพื่อนเออเปล่า
ไปเก็บรถเพื่อน
ไม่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 ไอ้ไม่ใช่กูมี dog tag สีทอง
เฮ้ย
เฮ้ยใช่เหรอ
อ้าวสวยดิเพื่อน
สวยดิครับ
ยี่สามยี่สาม
เออไว้กันหลงไว้กันหลง
ไม่ไม่
ไม่มันต้องเอาไว้
ไม่เราต้องเก็บพี่เราต้องเก็บ
เก็บได้
ไม่เก็บไม่ได้เก็บเก็บในรถไม่ได้เก็บในรถไม่ได้
ไม่สีทองก็เก็บในตัว
เอาไว้กับใครก็ได้เอาไว้
ไม่เอาไว้คนที่
ให้คนถือปืนถืออะ
ไว้กับปืน
ไม่ครับไอ้คน
นี่ฟังกูฟังกูฟังกู
dog tag สีทองไว้ ถือปืนครับ
เอา dog tag อันนั้นอะไว้กับหลงหลงมึงเล่นไม่ต้องลงเพื่อนเล่นช้าที่สุดมึงเป็นตัวสุดท้ายโอเคป่ะ
อ่า
เอ่อให้คนมีปืนสี่คนมากูหน่อยดิ
ไอ้เรื่องเรื่อง
คนมีปืนมาดิ
เท้าใส่ไปเนี่ยเนาะพี่พี่ไม่เห็น
เอ่อกูเปิดปีเปอร์นะ
ใส่เรื่อยๆไอ้เรื่องใส่เรื่อยๆเลย
เอ่อมึงฟังพี่นะ คนมีปืนเราสี่คนน่ะ มีหน้าที่คอยสั่งคนข้างๆว่าจะลงเล่นหรือไม่ลงเล่นโอเคป่ะเพราะเราอ่ะจะยิงแล้วเราจะกะถูกว่าเราอ่ะควรบวก
มึงไอ้นี่ไว้
ใช่ ฉะนั้นเราสี่คนเอางี้เหมือนเหมือนเหมือนเป็นสั่งย่อยอีกทีกูจะสั่งแค่ว่าพวกมึงเออพวกมึงตัดสินใจเลย ถ้ามึงว่าดีกูว่าดี ถ้าพวกมึงว่าถอยกูว่าถอยโอเคป่ะฉะนั้นมึงไม่ต้องกลัวว่าผิดพลาดสั่งลงไปถ้าพลาดไม่เป็นไรเราแก้
ไม่เป็นไร
ตามนั้นโอเคป่ะเพื่อน
ตอนนี้เรา
ตัดสินใจเลย
เราเยอะไปแล้วคือตอนนี้ผมมองว่าตอนนี้เราได้เปรียบเพราะคนเขาโดนจับ
เสียงเสียงเสียง
เฮ้ยแต่แต่
เสียงสำคัญนะ
ให้สัญญาณ
เออ
เนี่ยเอาเพิ่มที่แท็ก
เออขอพูดหนะครับคือต้องพูดก่อนผมจะไปพูดรวมเดี๋ยวผมขอพูดรวมเลยเพราะไอ้บวกต่อรู้อยู่แล้วมานี่ก่อนฮัลโหลครับทุกคน
เท่าไหร่เท่าไหร่
เห็นมันจ้วงส่งไป
ฮัลโหล
มานี่หน่อยทุกคนมานี่หน่อยทุกคน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
รวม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 
ปีเตอร์มานี่หน่อยปีเตอร์มานี่ก่อน
เปิด normal นะ
ฮัลโหลเออฟังผมหน่อยผมยังไม่ได้พูดด้วย คือ
เรียกบังดิเรียกบังดิได้เรียกบัง
รอก่อน รอบังมาก่อน
ตีไม่อยู่ดิตีอยู่ยัง
มามามา
นอนเตียงนอนเตียง
โอเคเขาโดนจับสามตอนนี้เขาโดนจับสาม
รอหนึ่งครับรอหนึ่ง
เอ่อตีมน้องชายถอดหน้ากากใส่ไปหน่อย
อย่าเพิ่มไปตรงไอ้ตรงไอ้เนี้ยไอ้คนคนที่มีปืนอ่ะแค่แค่ชนที่เสียหลักอย่าไปบัมให้ให้รถพังได้ปะรถตัวเองพัง
ไม่ผมมาโดนเพื่อนบัมเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเบอร์อย่างงี้เออคนมีปืนอ่ะจำไว้ว่าตัวมึงกับรถสำคัญที่สุด เพราะว่าถ้ามึงหล่นเพื่อนเล่นลำบาก นั้นเราเราห้ามอย่างอย่างที่หลงพูดถูกต้องแค่แตะแค่แตะให้มันกระแทกพอเออและและคนมีปืนอ่ะสี่คนมีปืนสี่คันพยายามตามเพื่อนให้ให้ตลอดนะพยายามเป็นไปได้อย่าไปชนเลย คอยตามเพื่อนตามเพื่อนแล้วเพื่อนถ้าจะเอาคันไหนเปิด shouting ตะโกนเอาคันนั้น คนเดียวเลยตะโกนแทรกขึ้นไปเลย เอาเอาน้ำเงินปุ๊บรู้กันใส่น้ำเงินคันเดียว
เมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหม
ขอขอเรื่องนึงครับเมื่อกี้เมื่อกี้เราเสียขบวนตอนไล่เขาอะพยายามดูเพื่อนหน่อยพยายามอย่าถ้าเกิดว่าไล่เขาอะเราไล่ให้เป็นขบวนเห็นไหม
ไล่ทีละคันไล่ทีละคันเราพยายาม
ไล่เป็นกลุ่มเพื่อนลุมคันไหนอยู่ก็ไปลุมคันเพื่อน
ตัวสิครับ
แยก
เว
ขับ
ไม่ผมไล่ยิงผมไล่ยิงไล่ไงเมื่อกี้
เออบินบินบินพี่ว่าปืนเราอะที่คอยรอดูให้เพื่อนชนแล้วมาเสียหลัก
รอดูว่าเพื่อนลุมคันไหนอยู่
เพราะปืนปืนอ่ะบินจะเป็นปืนเออเราต้องใช้สองคนยิงเพื่อเปิดกระจกเข้าใจปะดอกแรกกระจกแตกดอกสองยิงให้หล่นนั้นพี่ว่าเราสี่คนสำคัญมากเราต้องไม่บัมเลยเว้ยแทบจะไม่จำเป็นต้องบัมเลยนอกจากว่าแบบเพื่อนไม่ทันจริงเราต้องปัดรถมันแต่กระแทกนิดนึงให้มันเสียหลัก
แต่เขาแสบจริงเมื่อกี้ก่อนลงรถส่ง จี พี เอส แล้วก็เปิดรถ
แม่งจูบน้องกูไอ้เหี้ย
ไม่ที่เออที่ผมอยากจะบอกไม่ที่ผมอยากจะบอกคือนั่นครับ
บางแอนิเมชั่น
ที่ผมอยากจะบอกคือถ้าสมมติอะเวลา reset หนึ่ง fight แล้วอะพยายามดูคู่ของตัวเองให้หน่อยนะครับเพราะมันไม่รู้ว่าใครขาดใครบ้างก็จะแบบนี้
เออใช่ใช่จำ
คือมันจะไม่รู้ว่าขาดใครบ้างอะแล้วถ้ากลับมาถ้าสมมติกลับมาสมมติถ้ากลับมาแล้วมัน สมมติถ้ากลับมาแล้วคู่หายอะ สมมติกลับมาแล้วคู่หายต้องรีบแจ้งเพื่อนครับจะได้รู้ เพราะแบบเมื่อกี้มันกว่าจะ reset กว่าจะคุยกันกว่าจะรู้ว่าใครอยู่บ้างแม่งไม่รู้เป็นไงบ้างแล้ว
เมื่อกี้เขากดลงรถปุ๊บแล้วเขาเปิดท้ายรถเลยนะเขาจะเก็บนะเว้ย
เอาอย่างนี้ฟังฟังกูฟังกูกูเสริมเพิ่มแล้วกันจำคู่ตัวเองใช่ป่ะถ้ารู้ว่าคู่คู่ตัวเองหายอ่ะพิมพ์ลง dark chat พิมพ์ชื่อตัวเองกับชื่อคู่แล้วพิมพ์ว่าเออแล้วพิมพ์ว่าหายไปแค่นั้นจบแล้วเดี๋ยวเราช่วยกันหาและจำไว้ว่าถ้าสมมติเราตีเสร็จปุ๊บเคลียร์เสร็จตำรวจมาไวแบบเนี้ยสิ่งสิ่งแรกที่เราต้องควร return คือ return กลับมาลงที่โรงพยาบาลเว้ย
ตีเสร็จปล้นตีเสร็จปล้นเลย
ใช่ตีเสร็จปล้นเสร็จปุ๊บรีบกลับมาโรงพยาบาลเลยตีเสร็จปล้นปุ๊บแล้วคุยกันให้เคลียร์ปุ๊บถอยกลับแล้วเข้าโรงพยาบาล
ถ้าล้มมาครบเพื่อนด้วยนะคนหนึ่งอ่ะ
เหี้ยโคตรตึงอ่ะ
แล้วก็
แต่แต่อย่ารีบนะรอรอกันก่อนนะเป็นไปได้รอได้รอนะแล้วจะถอยกลับมา
ขอถามเรื่องครับตอนนี้เราได้ dog tag กี่อันทั้งหมด
กูได้มาสองเนี่ยเนี่ยอยู่
ผมได้มาหนึ่งผมได้มาหนึ่ง
อยู่รถรถอยู่รถพี่หนึ่ง
บางได้สีอะไรกับสีอะไรวะไอ้บางได้สีอะไรกับสี
กูได้สีทอง
สีทองอยู่กู
ไม่สีสีทองสีทองไม่ต้องนับนะเอาแบบนับสีปกติก่อนนับปกติก่อนนะครับ
ผมได้หนึ่ง
อันหนึ่งของกูสอง
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้กูวิ่งผ่านห้องเขาเขาบอกเขาเรียกเลยเขาด่าแล้วเขาเริ่มด่าน้องน้องเขาแล้ว
ใช่ใช่พี่
เขาด่าแต่เมื่อวาน
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยเขาเหวอ
เขาเรื่องของเขา
เออเขาเหวอปล่อยไป
เออแล้วเดี๋ยวผมมีการเสนอเดี๋ยวจริงๆอ่ะผมว่าไอ้คู่เนี้ยที่เราเล่นอ่ะพยายามจำคู่ไปเลยแล้วก็ผมว่าเดี๋ยวตั้งหมายเลขให้เป็นเลขคู่
ใช่ใช่
ไปเลยดีกว่า
เลขนี้ครบ
เลขหนึ่งเออเลขหนึ่งสองสามสี่
พี่ว่า
ให้จำไว้
พี่ว่า
เรียกชื่อดีกว่าไหม
เออพี่ว่าเป็นเป็นอย่างนี้เลย
แต่บางจังหวะจังหวะ ตอนขับเออคำศัพท์ก็ได้มั้งตัวย่อก็ได้
ไม่ไม่ที่พี่บอกอ่ะเป็นพิมพ์ชื่อตัวเองกับชื่อคู่เว้ยเพราะมึงอย่าลืมว่าสถานการณ์ตอนนั้นน่ะมันมันคนพิมพ์มันพิมพ์ได้อยู่แล้วเพราะมันมันเป็นตัวนั่งคนนั่งข้างไงอันเอาคนนั่งข้างเป็นคนพิมพ์คนขับไม่ต้องพิมพ์
คันไหนรู้สึกว่าจะโดนให้คนนั่งข้างพยายามส่ง
ใช่ report report อย่างเดียว report อย่างเดียวบอกให้คู่ผมหายคู่ผมมึงใครใครมึงบอกเลยชื่อปุ๊บพิมพ์ใส่ลงดักแชทรัวๆเลย
แต่ผมว่า
เลยเว้ยไอหาย
อะไรที่มันหายผมว่าเราไม่น่ามีไว้อะเรา fight ทุก fight เราจะอยู่ด้วยกันหมด แต่ไอ้ไอ้ไอ้ที่สำคัญที่สุดคือตอน reset หน้าโรงพยาบาลเลยแหละครับผมแค่อยากให้ตรงนี้เลย
เอาขอเสนอเรื่องนึงอีกเรื่องนึงคือผมว่ารอบเนี้ยเขาจะโฟกัสรถที่มีปืนไว้
ปล่อยเลยปล่อยเลยมันจะโฟกัสรถมีปืนไง
เล่นเล่นเล่นตามเกม
ชนให้
เออตามเกมเลยไม่ต้องไปกังวล
ไม่เป็นไร
แล้วถ้ามันโฟกัสรถมีปืนรถมีปืนพยายามโฟกัสเข้าหากลุ่มเพื่อน
เราต้องหนี
ถ้าลงไฟก็ไฟ
รถมีปืนหนีได้หนีก่อนแล้วก็มาเล่นถูกไหมครับ
เราจะซ่อมนี่หรือไปซ่อมอู่ครับ
เมื่อกี้ช่างมา
ไปอู่ไหมไปอู่ไหม
นี่เลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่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 ไปอู่ได้มึงอย่าลืมมันติดคุกสามคน
เออ
แล้วก็อย่างหนึ่งคือ
สามคน
เราต้องไปเอารถ
มันมันมันเออฟังก่อนนะมันเป็นเรื่องเรื่องของกฎโรงพยาบาลด้วยครับเขาถ้าเราเสร็จแล้วเราต้องออกเลยครับ
ใช่ไงก็คืออย่างอย่างที่บอกว่าเอ่อถ้าคนมีปืนรู้สึกว่าโดนไล่ชนลากหาเพื่อนอย่าลากหนีออกไปคนเดียวนะโอเคป่ะลากกลับมาหาเพื่อนเพราะว่าเราจะสู้ถ้าเราสู้ได้โอเคป่ะเพื่อน
นี่ครับผมตาลายมั้งเห็นโทรศัพท์
โทรศัพท์ลอยอ่ะ
ได้ GoPro มั้งได้ GoPro แบบถ่ายแล้วสดตามตามหัวมั้ง
แล้วมีสอง
เฮ้ย
เออใช่
เฮ้ยเฮ้ยไป
เอาไป
ไปอู่
ไปอู่ไปอู่ไปอู่
ไปอู่ ไอ้รถรถนี่มัน
แปลรถก่อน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 
ควักอาวุธด้วยทุกคนควักอาวุธไว้ควักอาวุธ
แปลรถก่อนแปลรถก่อนใครจะใช้
ไปหาหมอ
เมื่อกี้ลั่นเมื่อกี้ลั่นไปเก้าเมตร
ถ้าเพื่อนมาโทรมาเลยนะ เข้าไปลงมาแบบ
เราตามนะ
สู้ๆนะคะ
ใครมันจะจุกไม่ได้เว้ย
วิกับพี่จินรอรอบนรถฝั่งนู้นนะ
ไม่ตอบหน่อยเพื่อน
สู้ๆเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เลยครับทำปืนขอบคุณครับ
โอ้ย